เป็น Hyundai H1 สองจุดห้า Deluxe ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวท็อปจะมี Cruise Control แบบนี้นะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะ กรณีลูกค้าเครดิตดี ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับ Hyundai กระจังหน้าตั้งอีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะเป็น Hyundai H1 สองจุดห้า Deluxe ค่ะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ในราคาไม่เกิน แปดแสน แน่นอนนะคะ ได้เป็นรุ่นท็อป Deluxe สิบเอ็ด ที่นั่งเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ภายในภายนอกเป็นยังไงนะคะ ด้านหน้ากระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าตั้งแบบนี้เป็นโฉมของปี สองพันสิบแปด เลยนะคะ รุ่นนี้โฉมนี้ขายดีมากนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนอ่าคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อป รุ่นท็อปจะต้องมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มีกล้องหน้ารถนะ แล้วก็ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ไฟดวงใส แบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอก แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ ล้อแม็กเดิมโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นเลยค่ะ คันนี้ คันนี้จะมาในสีดำนะคะ คันนี้จะเป็นสีดำทั้งคันนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ มีไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้องมองด้านข้างด้วยนะคะ คันนี้ คันนี้เป็นรุ่นท็อปค่ะ มีประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ รอบคัน แล้วก็ส่วนด้านหลังค่ะ ด้านหลังจะมีเซ็นเซอร์หลังทั้ง สี่ จุดนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Deluxe มีโลโก้ H1 แบบนี้ แล้วก็กล้องมองหลัง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังทั้ง สี่ แถวนะคะ แล้วก็รถสวยรถเดิมนะคะ น็อตไม่มีขยับเลย อ่ารถสวยสภาพดีค่ะคันนี้ อ่าภายในดูใหม่กริบเลยนะคะ แล้วก็ เราไปดูภายในกันดีกว่า ภายในนะคะ เปิด ประตูเข้ามามาดูแผงประตูกันก่อนเลยนะคะ แผงประตู นะคะ เป็นสีทูโทนแบบนี้นะคะ ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะคะ กระจกเป็นออโต้ค่ะ มองข้างออโต้ นะคะ แล้วก็ควบคุม เปิดปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็พวกไฟระบบไฟต่างๆนะคะพวงมาลัยหนังค่ะ Multi-Function นะคะ ตัวท็อปจะมี Cruise Control แบบนี้นะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบหก กิโล คันนี้จะได้จอเดิมติดมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นจอเดิมนะคะ คันนี้ จอตัวนี้นะคะ มีแผนที่นำทาง นะคะ แล้วก็สามารถดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา อ่าแบบนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็ตัวนี้แอร์ Digital ค่ะ เกียร์ออโต้ แล้วก็ทางด้านคอนโซลนะคะ ไม่ แตกไม่ยับเยินนะคันนี้รถสวยสภาพดีนะคะ เอกสารครบนะคะ ครบทุกระยะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งาน นะคะ คู่มือเครื่องเสียงนะคะหรือว่า book service ต่างๆมาดูทางด้านตัวเบาะมั่งนะคะเบาะนะคะไม่ขาดไม่ยวบไม่ย้อยนะคะไม่มีแตกลายงานะคะตรงนี้จะมีที่วางแก้วแล้วก็สามารถทำเป็นที่นั่งได้ แบบนี้นะคะแล้วก็ฝั่งคนขับจะมีที่วางแขนแบบนี้ นะคะส่วนด้านบนนะด้านบนที่บังแดดจะมีกระจกมีไฟแบบนี้ อ่ะแบบนี้เลยนะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะแล้วก็ไฟ อ่ะจะเป็นดวงสีส้มแบบนี้นะคะส่วนทางด้านเพดานนะคะเพดานสวยๆแบบนี้เลยนะคะไม่มีรอยขาดรอยดำนะแล้วก็ส่วนด้านหลังค่ะด้านหลังประตูจะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ด้านหลังจะมีเบาะหนังสามแถวนะคะในรุ่นดีลักซ์หัวหมอนนะคะจะเป็นมีปีกแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนเบาะแถวหน้านะคะจะมีที่วางแขนแบบนี้นะคะแล้วก็เบาะสามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะแล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะเป็นเบาะหนังสามแถวแบบนี้ นะคะนั่งได้สบายๆสามคนเลยนะคะแล้วส่วนในรุ่นท็อปจะต้องเป็นจอแบบนี้นะคะออโต้ได้เลยนะคะแล้วต่อแล้วก็สภาพภายในสภาพภายในสวยดูดีเลยนะคะหลังคงหลังคานะคะเบาะไม่มีรอยเลอะรอยขาดนะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันค่ะอ่ามาดูห้องเครื่องกันค่ะคันนี้นะคะตอนนี้เรากำลังสตาร์ทรถเปิดแอร์อยู่นะคะมาดูที่ฝากระโปรงกันก่อนเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆนะแล้วก็ แผ่นกันความร้อนนี่ดูได้เลยนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบหมดคันนี้จะเป็นเครื่องดีเซลค่ะ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าค่ะคันนี้นะคะ Hyundai H หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe ค่ะรถปี สองพันสิบแปด เป็นรุ่นท็อปนะคะราคาจัดโปรโมชั่นแน่นอนนะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน นะคะย้ำอีกที เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะกรณีลูกค้าเครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะต่อปีลูกค้าท่านใดสนใจอย่าลืมนะคะติดต่อกับปั๊มโดยตรงหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้นะคะติดต่อสอบถามได้เลยนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะสำหรับ Hyundai H หนึ่ง คันนี้นะคะอย่าลืมนะคะใครกำลังหารถครอบครัวเจ็ดหรือสิบเอ็ดที่นั่งนะคะสามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยวันนี้ ขอลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ